สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งจอ Android BMW X3 F25 นะครับ พร้อมพวงมาลัย M Sport นะครับ เป็นทรง X3M นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าจ้าโอ้พวงมาลัยนะครับ ใช้งาน Paddle Shift ได้แน่นอน1,000,000%เฮ้ยไม่ได้พูดด้วย
Profiles.
Navigator นะครับ โอ้โห ชาร์จ YouTube นะครับ Netflix เต็มถัง เอ้ย ไม่ใช่เต็มถัง เต็มจอ โอ้โห เต็มถัง <laughs> อ่ะสองจอครับ Netflix ไม่ support ไม่ support ก็ไม่ใช้ดิครับ อุ้ยมีคนโทรมาไหนๆก็โทรมาแล้วก็ Apple CarPlay เลยนะครับน่าครบสูตร กล้องถอยหลังครับ โอ้ผมชัดนะครับ